ไก่ไต่น้ำครับผมมื้อนี้ บ่เห็นนะ
เวียนแล้วเป็นไอ
โอ้น้ำพอดีเลยโอเค
ต้องหาล้อรุ่นตอนเทลงถ้วยทีนี้
อืม
รสชาติดีหอม
ไก่ไก่อะ
ภาพโปรไบโอติกส์
โอ
ช่วยให้สมดุลลำไส้ดีขึ้น
้สุดยอดเลยครับ
ขับถ่ายดี นอกจากนี้โปรไบโอติกส์ยังช่วยฆ่าเชื้อโรคที่ไม่ดี
ใบยังก็หลายเนี่ย
ช่วงนี้สมุนไพร
และยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ
โควิดหลาย
การเสริมใยอาหารครบ 3 ชนิดจึงช่วยปรับสมดุลดูแลระบบขับถ่ายระยะยาว
โอเค
ไม่ใช่การทำให้ขับถ่ายทันทีเหมือนการกินอาหารเสริม
กินเลย
พกเงินหมื่นผุนเด้อ
โอ้ขึ้นเหมือน
พกเงินหมื่นผุนได้น่ะถ้าปีห่อทองได้น่ะ
บ่มีดอกเจ้าบอก ไม่เว้าไม่เว้า
เดี๋ยวไอ้คาเดี๋ยวผมเติมอีกก็ได้บ่
ไอ้ดวง
ครับ
ว้า โอ้โห
อ่า
บ่ทันตาย
ก็จะเจิมยันนี่แหละยันนี่แหละ ปัญญาปลูกนั่นปลูกนี่ ที่หนาปลาเนี่ย กันเขามีสะพานนี่ขามไปบ้านน้องกุ้งมาเลย โอ้ยสุดยอดเลยเจ้า
นี่
เนี่ยครับ
ของกับจีหนังครับผมจัดนะครับโต๊ะนะ
ไปเฮ็ดไห้
ส่วนเนี่ย
เฮ้ย
สุดยอดพ่อสุดยอด
ตามครับตาม
ที่ว่าไม่ออก วัดเก่า
อันนี้กี่หลังนะครับ
ครับผม
พ่อใหญ่ดวง
จัดเลยครับ
น้องหน่อย
นะว่า
เข้ากันสุด
อะไรอย่างว่ากันนี้ใจขาวกันนี้นั่น
ครับสุดยอด
ๆมาลองครับ
กันนะว่า
น้องหน่อยนะครับพ่อใหญ่ดวงน้องหน่อย
เทียมแยงไข่มดแดงเอาไว้ดวง
โอ้แล้ว
เอาแล้วหาเพื่อนเอง
แซ่บมากเลยครับผม นุ่มๆมันๆ
สวัสดีครับผมแซ่บครับ
เข้มๆรสชาติกูยัง
<laughs> ลืมว่าเค็มๆนะ มาครับ
พ่อใหญ่ดวงนั่น
กัดไก่เสร็จเรียบร้อยอันนี้กุ้งป่ะครับ
ครับกุ้ง
ใช้น้ำปลาใช่ไหม
เจียวปลาเอิ้นที่แล้วนะ
ครับผม
เอาซอสมาตักกินคาเด้อทั้งไตนั่นท้องคาไว้นั่น
โอ้โห
มันมีแต่กุ้ง
สูตรไต้เลยครับเนี่ยมีตะคาข้างใต้พร้อม
แต่คาทั้งไตนั่น
ได้แต่ตะไคร้
ตะไคร้
ว่าไม่ได้ตักกินแต่กุ้งเด้อ
มีกระหล่ำห้องสูงกว่านี้อยู่
โอ้กุ้งขายดีเลยมาน่าจัดนะครับ
ใส่ตะไคร้
คนแล้ว
นี่ตะไคร้
เข้ากันหมดแล้ว โอ้เขาได้หลายตัวเลย
สูตรมีกุ้งครับผม สูตรมีตะไคร้
นะเดี๋ยวน้ำแข็งฟรีมาบอก
น้ำแข็งพี่มีได้ทำน้ำแข็งหรือเปล่า
ในการ
ว่าแล้วว่าซื้อเบียร์แล้วน้ำแข็งตักเอาเลย
อาจารย์
เป็นผู้มาลีน่ะ
บวงเออเจือด
สูตรมีตะไคร้ครับผม
อยากกันเด้อ
เป็นยังไงสิกินยังว้างเลยสิเล่นหลาย
อยากกันเด้อนี่เนาะ
อยากเลยน้ำโทษทับมันละ เล่นแต่น้ำผู้สาว
จิ้มแซ่บอีก
เดี๋ยวได้หมอย
หอมตะไคร้ด้วย
ว่าจากไหนขาดทุน100มีจริง
เอาอีกเอาอีกคุดๆอีก
น่าโอ้วายุอ่ะ
เปรี้ยวหวานพอดีเลย
ดวงเด้ปอกกระเทียมให้
หมอ
แล้วว่าหันยืม
สะใจดีครับเพื่อน
เจ้าเรื่อง ไปเปิดกล้องเบิ่งเลย
หามา ชอบใช่ไหมครับเมนูนี้
ไม่
น่าจะเขาเครื่องมากเลยมันกระดูก
อุ้ยน่าอร่อย
แซ่บมากเลย
เฮ้ยก็ลงนี่เหมือน มาอีเตอร์
นะครับ
สมติล้อคอและร้อยข้อ
ต้นน้อยนึงคุณแล้วก็เยอะ
ที่ตะลึง
เอาเขียวเลย
ต้มเย็นต้มเย็น
ต้นน้อยนึง
แซ่บดีครับมีบอกเป็นเอ็นมันเนี่ยกึดๆดีพอดีมันเปื่อยดีเพราะว่า นะ
ดูความ
ดูความถึงกึดๆผสมเนื้อมาที่นี่ ในการ ในการนี้
ไปซื้อเรา
ขามันทั้งแสบเลยนี่
ที่บ่อย
เกียร์ต้มแล้ว
เป็ดกุ้ง
คอมันครับ รู้จักเป๊ะดีดิ หนุนมัน คือสุกไปแบบนี้ จับ
บวงกันเหรอ
มาครับนี่จังสะใจได้สอนมาแล้ว สดน้ำเลย แล้วน้ำสะใจดีเลยครับเห็นจังสีนี่เข้มข้นครับทุกหยดเลย
ว่าเขาพอดี จับ
แบบนี้ของมันผ่อนอย่างสุดยอดเลยไม่รู้
กุ้งไว้จงไว้นี่ไว้ดู
โอ้ได้ส้มปีกครับผม สายขาว
ครับครับผมมาเนี่ย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณจะกลับแล้ว
ขอบคุณกลับก่อนนะ
ฟังเสียงยางเอาก็ได้ เออ
ย่างไหนแห้งอยู่บ่
แมน
เอาเลย
แกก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 ลงขางเฮียนนั่น
เอาภาษาไต่ทักทายหน่อยในตอนกลับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะสำหรับต้มไก่ไส้สมุนไพร
ไปจ้า ลุงทองก่อนแล้ว
ไปแล้วลบบานแล้วนะ
ลุงทองพูดกลับก่อนนะจ้าก่อนแล้วจ้าสวยก่อนจ้าสวย
มากำลังสดน้ำต้มไก่ครับ
โอ้โห
ลองน้ำ
ต้มไก่โอ้โห
เอา
มึงเอานี่ไหม อันนี้ของเราเราเก็บ มาแล้ว
ฮอนบ่ละฮอนบ่
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง มาครับสกอนสันนิดหน่อย ฮอนฮอน ต้มไก่น้ำเขียว
เขาเหนียว
สุดยอดเลยครับผม เขาหวานๆใหม่ๆเลย แจ่วส้มมาได้ แบบมากเลย
แซ่บเหมือนกัน
เดี๋ยว
หนึ่งของหวานเลย
ของหวานอย่างเดียวอะไรเนี่ย
เอาอยู่นะลองกัน นะครับ เนื้อ บ่หวานแล้ว แซ่บดีเลยเนาะ น้ำมันคือแบบ สุดยอดครับต้มไก่นี่ ขาอ่อนพร้อม ทีเด็ด นะครับ แซ่บมากอีหลี
ออกไปหาหอยหาปูหาปลา ตามวิธีที่พ่อแม่เพิ่นสอนมาอยู่ทงอยู่ทา หากินข้าวปลา แซ่บมากอีหลี
เจียวนี่สูตรเด็ด
เอามาตรงๆครับ
ใส่ครับเอาใส่น้ำ สดเลยครับ ขับรถซีฟู้ด
<laughs> นี่เข้ากันสุดๆ
โอ้เต็มอิ่มเลย
นะครับผม ตำแตง เก๋ตายตำเสร็จเรียบร้อยครับผม ปิดงานมาปิดงานซุมื้อ
โอ้ยชีวิต
มาทัน ต้มไก่พร้อม มาเดี๋ยวซิมเบิ่งครับผม ตำแตง รสชาติเราสิจัดจ้านสไตล์ผมแต่ว่าสิขาดความนัวจักหน่อย บ่ถึงบ่ได้ต้องซดน้ำหลายๆ รสเข้มข้นเลยแซ่บมากครับรอบนี้ ในการเลย ต้องเปรี้ยวๆจี๊ดๆดีแหละ ครับต้มไก่ ไปเลยครับผม นี่ครับสายแข็งลุกขึ้นมาซดน้ำต่อเลยสบาย เยี่ยมเลย